กับเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมกิตติศักดิ์ รัตนวราหะ สมาชิก วุฒิสภา ต้องขอบคุณนะครับท่าน ประธานกรรมาธิการทหารและความมั่นคงของรัฐ ท่านผู้อาวุโส พลเอกบุญสร้าง ท่านประธาน อนุ ท่านพลเอกจิรศักดิ์ ก่อนอื่นต้อง กราบขออภัยนะครับว่า ไม่ได้เอามะพร้าวมาขายสวน แล้วก็ เป็นสิ่งที่ จะต้องอัญเชิญพระราชดำรัส ในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่พวกเราก็ทราบกันดีว่าการแก้ปัญหาภาคใต้นั้น ต้องเข้าใจ เข้าถึง พัฒนา เดี๋ยวจะทำให้ เห็นว่า ในหลวงร.9 นั้น ท่านให้พระราชดำรัสไว้สั้นๆ แต่ได้ใจความ ได้ข้อเท็จจริง ที่จะต้องปฏิบัติ ท่านประธานครับ เราเรียนกันมาตั้งแต่ สมัยเด็กๆแล้วว่า คนไทยและประเทศไทยนั้น เริ่มมาจากอาณาจักรสุโขทัย ที่รวมทั้ง เขาเรียกกันว่า ในเอเชียใต้นั้น ประเทศไทยอยู่ในเขตสุวรรณภูมิ ตรงนี้ เราต้อง รับความจริงนะครับว่า ประเทศไทยนั้น มาจากหลาย ชนเผ่า ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือกับล้านนาไม่ว่าจะเป็นภาคอีสาน เราไม่พูดตรงนี้นะครับว่ารายละเอียดเป็นมาอย่างไร แต่ในประเด็นของภาคใต้นั้น เราเข้าใจ เข้าถึงหรือไม่ว่า อัตลักษณ์ โดยเฉพาะพี่น้อง3จังหวัดภาคใต้นั้น เขาอาจจะเกิดมาก่อนอาณาจักรสุโขทัยด้วยซ้ำไป รัฐปัตตานี ถ้าเราเปิดใจ เขาอาจจะเกิด มาเดิมก่อนอาณาจักรสุโขทัยด้วยซ้ำไป อัตลักษณ์ไม่ว่าเป็นภาษา มาลายู ศาสนา ถ้าเจาะลึกลงไปจริงๆ แถบนั้น เคยนับถือศาสนาพุทธ ศาสนาฮินดู และจนกระทั่งมาถึงศาสนาอิสลาม ในปัจจุบัน ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ คิดว่าท่านทำอยู่แล้วโดยเฉพาะท่าน ฝ่ายความมั่นคงเนี่ย จะได้ลงลึกเจาะลึกไป ว่าอัตลักษณ์ ของพี่น้อง3จังหวัดภาคใต้ปัตตานียะลา นราธิวาสและอาจจะมาถึง สงขลาในบางอำเภอ เหตุการณ์ร้ายบางช่วง รุนแรง บางช่วง อาจจะ สงบเรียบร้อยหรือ อาจจะ แทบจะไม่มี ตรงนั้นผมคิดว่า อยู่ที่ การจัดการ ของรัฐบาลในแต่ละยุคแต่ละสมัย ท่านประธานครับเหตุการณ์รุนแรง3จังหวัดภาคใต้นั้น ถ้าจำไม่ผิด 2547 เป็นต้นมา ผมจำไม่ได้นะว่าเป็นรัฐบาลไหนใครเป็นนายก ถึงจำได้ก็ไม่บอก โจรกระจอกอะครับ นั่นเป็นการพูดโดยไร้ความรับผิดชอบ สร้างปัญหาให้กับ ตำรวจทหาร สร้างปัญหา ให้กับชีวิต ที่เรา เสียอกเสียใจ ครูจูหลิงครับ โหดเหี้ยมมาก ทำไมเขาจะต้องมา รับวิบากกรรม จากนักการเมือง ดังนั้นเนี่ย ผมจึง ไม่แปลกใจว่า รัชกาลที่ 9 ท่านบอกว่า ท่านคงไม่บอกเจาะจงนะครับว่ารัฐบาลหรือทหารหรือตำรวจเนี่ย ปฏิบัติการ ให้เข้าใจพี่น้อง ปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เมื่อเข้าใจแล้ว หมายถึงว่าเข้าใจอัตลักษณ์ความเป็นอยู่ภาษาประเพณีวัฒนธรรม ของพี่น้อง3จังหวัดภาคใต้แล้ว เข้าถึงเขาหรือไม่ ทำความเข้าใจ ไปเกาะเข่าคุยกันหรือไม่ สุดท้ายก็คือการ เมื่อคุยกันเข้าใจแล้วเข้าถึงแล้ว พัฒนา เท่าเทียมกัน ทุกภาคหรือไม่3จังหวัดภาคใต้พัฒนา เท่าเชียงใหม่ไหมเท่าภาคอีสานไหม เท่ากรุงเทพไหม ตรงนี้แหละครับว่า เราเอาใจเขามาใส่ใจเราเพราะพี่น้อง3จังหวัด แม้ว่าอัตลักษณ์จะต่างกัน แต่นั่นคือคนไทย อยู่ในผืนแผ่นดินไทย ผมกราบเรียนท่านประธานนะครับว่าการที่จะมาแบ่งแยกดินแดน3จังหวัด4จังหวัดเนี่ย ผมเถียงนะครับว่าไม่จริงหรอก และก็ทำไม่ได้ด้วย แต่ถ้าหากว่า รัฐบาล ฝ่ายความมั่นคงที่ไปดูแลตรงนั้นเนี่ย ไม่เข้าใจไม่เข้าถึงไม่พัฒนาเนี่ย ผมคิดว่าตรงนี้แหละเป็นจุดอ่อน หรือที่เราจะเรียกว่าเส้นผมบังภูเขาก็ได้ ท่านประธานครับ พี่น้อง3จังหวัดภาคใต้ ไม่ได้มีแค่3จังหวัด ตะวันออกกลางทั้ง ภาคภูมิภาคนะครับ เขาเป็นพี่เป็นน้อง เขาคุยกันได้ ดังนั้นเนี่ยผมเข้าใจแล้วก็เห็นใจฝ่ายความมั่นคงพี่ๆทหารทุกท่าน ว่าท่านทำอยู่ บนความยากลำบากที่จะตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่สิ่งที่ ผมจะกราบเรียนท่านประธานไว้ว่าที่หนักใจที่สุดก็คือนักการเมือง โดยเฉพาะนักการเมืองที่ปากยังไม่สิ้นกินน้ำนมเนี่ย สร้างปัญหา สร้างปัญหาทั้งภาคใต้ สร้างปัญหาทั้งตะวันตกของประเทศไทย ที่เราจะเรียกกันว่า ชักศึกเข้าบ้าน ฝากท่านประธานผ่านไปยังท่านประธานกรรมาธิการนะครับว่า เราเข้าใจเข้าถึงพัฒนาแล้ว ไม่ต้องไป กังวลตรงนั้นมาก แต่จะฝากท่านประธานไว้ว่า สิ่งที่กังวลก็คือนักการเมืองปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมจะสร้างปัญหาให้กับประเทศไทยครับขอบคุณครับ